สวัสดีครับผม saenchai PK saenchai muaythai ยิมครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเตะก้านคอนะครับเตะแบบไหนให้ถึงคู่ต่อสู้เตะแบบไหนให้มีความรุนแรงมาดูกันครับ นี่ครับการเตะก้านคอนะครับเราอย่ายืนแบบเตะแบบประมาณนี้นะครับอันนี้จะไม่มีน้ำหนักนะครับเราต้องเปิดขาให้กว้างนะครับตบเข้ามาที่ก้านคอคู่ต่อสู้นะครับเป้าหมายของเราก็คือตรงปลายคางหรือแถวแถวลำคอนี่นะครับเกาขาเตะข้างหน้านิดนึงตบเข้ามาครับ ขาเรานะครับพยายามเขย่งให้แบบยิ่งสูงได้ยิ่งดีนะครับนี่คือวิธีการเตะก้านคอที่ถูกวิธีเพราะว่าน้ำหนักมันจะอยู่ที่ช่วงที่เราเปิดขาไปนะครับแล้วเราตบลงมานะครับนี่ครับ นี่คือน้ำหนักที่จะทำให้คู่ต่อสู้นะครับแพ้นอกเราได้ โอเคครับวันนี้นะครับก็เอาลูกก้านคอนะครับมาให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับครั้งหน้านะครับผมจะมีอะไรมาฝากพี่น้องนะครับคอยรับชมกันได้ครับผมวันนี้สวัสดีครับ